ไลฟ์สดแต่ว่าบ้านหลังนี้หมาดุจัง
นี่เขาไลฟ์เขาไลฟ์สดให้คนลาวดูหมา
คนเราดูหมา เออ โอ้โห ดูดิเอา
ผมชอบนะบ้านสไตล์นี้ ผมว่ามันสวยดีนะ
ไม่สอน เพราะมีคนก็จะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำได้ไหมหรือ ไปห้องปั๊มดีกว่ามั้ง เที่ยวแต่แต่ก็ไม่แต่แต่
สวัสดีจ้า
อุ้ยใช่ไหม
โอ้พี่ดำโทร
หมามันตาม ไอ้ตัวนั้นมันเห่าจริงๆว่ะ
เปิดรถให้หน่อย
เอ้า มันล็อกออโต้เหรอ
จะดูว่ามันเห่ากี่นาที เมื่อยแล้ว
พี่ดำฟ้าเปิดกี่โมง ฟ้าเปิดกี่โมงครับ